สวัสดีค่ะนะคะมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบลูทูธไร้สายนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Energy เลยนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Ec01 TWS นะคะ เป็นรุ่นที่พัฒนาดีกว่าเดิม แบตเตอรี่ทนทานกว่าเดิม และใช้ได้หลายชั่วโมงกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับนี่เลยบลูทูธไร้สายที่อยู่ในกล่องนะคะสองหูแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะเล่มเล็ก ๆนะคะ แถมมาให้นะคะนะคะ1ชิ้นแล้วก็จะมีนะคะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะคะ ซึ่งหัวชาร์จตัวนี้จะเป็น Lightning ด้วยนะคะ ก็จะมีนะคะ 3 อย่างนะคะ ภายในกล่องตัวนี้นะคะนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ การใช้งานง่ายมาก แค่เราเปิดฝานะคะ เราก็สามารถจะเชื่อมต่อได้เลยนะคะเรามานะคะทำการเชื่อมต่อกันสำหรับครั้งแรกนะคะ ใครที่นะคะเพิ่งได้รับนะคะ ครั้งแรกนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เราก็แค่หยิบนะคะ หูฟังบลูทูธของเราออกมาก่อนก็ได้นะคะเราก็หยิบออกมาวางไว้ค่ะ เราก็กดการเชื่อมต่อแล้วก็กดบลูทูธ กดเปิดบลูทูธของเราได้เลยค่ะ กดแตะค่ะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นด้านบนค่ะเห็นไหมคะ มันจะโชว์เลยว่า Econ Airpod ใช้มือแตะแบบนี้ค่ะนะคะ ใช้มือแตะแบบนี้แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนี่เห็นไหมคะ มันจะเชื่อมต่อนะคะ มันจะเชื่อมต่อของมันได้โดยแบบรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากรุ่นนี้นะคะ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้ตามปกติเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ โทรเสียงชัดเจน ฟังเพลงเสียงชัดเจนมาก แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่แบบว่านะคะ อยากได้นะคะ หูฟังบลูทูธงานดีๆ เสียงดังๆ คุยแบบว่านะคะแจ่มๆนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone นะคะ เห็นไหมคะ การเชื่อมต่อง่ายนะคะ พี่ๆทุกท่านก็นะคะทำกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ วันนี้ปุ๊กก็ฝากไว้ด้วย ส่วนสำหรับการที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราก็เอาเสียบไว้ที่กล่องชาร์จนะคะ กล่องชาร์จตรงนี้จะทำการนะคะรีเซ็ตสัญญาณแล้วก็จะทำการชาร์จแบตให้เราด้วยแบบนี้นะคะ พอเราปิดฝากล่องเห็นไหมคะ มันก็จะตัดสัญญาณเลย และพอเราจะใช้งานครั้งต่อไปค่ะ เราเปิดค่ะ เราเปิดแบบนี้ค่ะนะคะ และเดี๋ยวบลูทูธนะคะเขาจะเชื่อมต่อเองโดยอัตโนมัติเห็นไหมคะ นะคะฉลาดมากนะคะ รุ่นนี้ก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ การใช้งานง่ายแบตเตอรี่ใช้ดูหนังฟังเพลงได้ยาวนานถึง 4 ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เสียงดังฟังชัดด้วยนะคะสำหรับ TWS Ec01 ตัวนี้เป็นงานรุ่นใหม่จากแบรนด์ Energy ของเรานะคะ ซึ่งพัฒนาให้มันดีกว่าเดิมนะคะ ส่วนช่องตัวนี้ก็คือเป็นช่องเสียบชาร์จแบตนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการเชื่อมต่อ และการเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะ อย่าลืมนะคะ แค่เราเปิดฝาแบบนี้นะคะ แค่เราเปิดฝาแบบนี้เอง และเดี๋ยวเขาจะเชื่อมต่อให้เราเองอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะตัวนี้เห็นไหมคะ เชื่อมต่อเองอัตโนมัติแค่เราเปิดฝา พอเราปิดฝาปิ๊บ มันก็จะตัดสัญญาณนะจ๊ะนะคะนะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ